สูตรผสมข้าว เราเอาไว้ให้ตัวเลี้ยง การผสมข้าว ใช้อะไรบ้างและมีวิธีผสมแบบไหน ข้าวผสมนี้ มันเป็นวิตามิน ที่จะช่วยให้ไก่ได้ดีมาก เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับพี่น้องและ FC ที่เคารพรักทุกท่านเลย นะครับ คลิปนี้ก็จะเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากเพื่อนๆมาฝากน้องๆอีกเช่นเคยครับสาระน่ารู้คลิปนี้นะครับก็ จะเอาเรื่องการผสมข้าว นะครับผสมข้าวเปลือก เอามาให้ไก่ตัวที่เราเลี้ยง เราจะมีวิธีผสมแบบไหนและใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันครับ เมื่อเราล้างข้าวเปลือกมาแล้ว นะครับ ข้าวเปลือกนี่เอาประมาณสัก5 โลก็พอนะฮะ เราเอาข้าวเปลือกมาผสมเนี่ย นะครับเราจะเอาไว้ ให้ไก่เฉพาะตัวที่เราเลี้ยง นะฮะ เราจะไม่ให้พร่ำเพรื่อนะครับเราจะไม่ให้ทั่วไปให้เฉพาะที่เราเลี้ยงนะครับ ให้เช้าเย็นเช้าเย็นนะฮะ เพราะ ข้าวเนี่ยที่เราผสมมาเนี่ย มันจะมีแคลเซียมที่ดีมาก บำรุงกำลังได้ดีทีเดียวนะครับ เราเอา5โลนะครับเราเอาข้าวเปลือก5โลเนี่ย นะครับล้างน้ำ นะครับล้างน้ำเนี่ยเราเอาต้นเอาตะไคร้นะครับ เอามาคน นะ เอาตะไคร้มาคนเลยนะสักกำมือหนึ่งนะครับตะไคร้นะฮะ เราเอามาคนข้าวนะครับ ให้คายข้าวมันออกนะพวกเศษฝุ่นเศษอะไรพวกนี้นะครับ พอเราเอาข้าวเปลือกมาเนี่ยนะครับเราก็เอาไปตากแดดให้มันแห้งนะครับสัก2แดดก็ได้ นะ2แดดนี่ก็แห้งละ นะ วันหนึ่งก็แห้งนะครับวันหนึ่งก็แห้ง นะครับจะให้ต้องให้มันแห้งสนิทนะฮะให้มันแห้งเลยนะครับ พอเราตากแห้งแล้วนะครับตากแห้งแล้ว ส่วนผสมของเราก็จะมี ข้าวเปลือก5โลนะครับข้าวเปลือก5โล เราก็จะใช้ไข่5ฟองนะครับ ข้าว1โลใช้ไข่1ฟองนะ ข้าว5โลเราใช้ไข่5ฟอง นะครับ จะเอาฟองเล็กก็ได้ฟองใหญ่ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยนะ เราก็เอาไข่5ฟอง นะครับ จากนั้น นะเราก็หั่นตะไคร้ หั่นตะไคร้เนี่ยเอาทั้งต้นทั้งก้านทั้งใบเลยนะครับก็อยู่ประมาณสัก10 ต้น นะ10 ต้น นะครับก็อยู่ประมาณสัก10 ต้น นะครับครับเราก็จะเอาน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเนี่ย นะครับ5 โลถ้าข้าวเปลือก5 โลเนี่ยนะครับเราก็จะใช้น้ำผึ้ง100 มิลลิกรัม นะครับ เราก็จะใช้น้ำผึ้ง100 มิลลิกรัมนะครับ นะ พอเราได้มา ครบแล้วนะ เราก็เอาข้าวเปลือกเทใส่กระป๋องนะครับ จากนั้นเราก็ตามด้วย ตะไคร้ นะครับตะไคร้เนี่ยเราหั่นแล้วเนี่ยนะครับเราหั่นแล้วเราเอาไปตากแดด นะครับเอาให้ได้สัก ครึ่งแดดก็ได้หรือเอาแดดหนึ่งก็ได้ นะครับตะไคร้นะฮะ ตะไคร้ มันก็จะ เป็นพวก กินแล้วทำให้กระเพาะนะ ทำให้ย่อยง่ายนะครับ นะ เราก็เอาตะไคร้ใส่ลงไปนะเคาะไข่ใส่ลงไป นะครับ5 ฟองนะข้าว5 โลนะครับเคาะไข่ลงไปเลย นะ แล้วก็เอาน้ำผึ้งตามลงไป พอเราเอาลงไปเสร็จนะครับคลุกเคล้ากันให้ดีนะ คลุกเคล้ากันให้ดีเลย นะ พอคลุกเคล้าเสร็จนะครับคลุกเคล้าเสร็จเราก็จะเอาไปตากแดด นะครับ ตากแดดก็อยู่ประมาณสัก2 แดด นะ2 แดด 2 แดดนี่เราจับนี่มันก็ไม่ติดมือแล้วนะครับ พอมองไปนี่ข้าวเปลือกนะครับจะเป็นตัวมันเลย นะครับตัวมันเลย นะ ถ้าเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆให้ลงไปดูคลิปข้างล่างก็ได้นะครับเพราะผมเคย ทำคลิป ในการผสมข้าวเปลือก นะครับ และวิธีทำแล้วนะฮะ ถ้าเพื่อนๆฟังเข้าใจ นะครับเพื่อนๆก็จะเอาไปทำตามได้นะครับ นะ พอเราตากแดดได้2 แดดเนี่ย นะครับ2 แดดนี่ก็ว่าแห้งสนิทแล้ว นะครับเราพอจับอย่างเงี้ยมันก็ไม่ติดแล้ว นะครับไม่ติดมือแล้ว นะข้าวเนี่ยตัวก็จะเป็นมันเลย นะครับ ดังนี้ เราก็จะหาโหล นะ หาโหลมาใส่ นะครับโหลใหญ่ๆก็ได้ นะหรือเป็นอับอะไรก็ได้นะถ้าเป็นอับตัวใหญ่ๆนะครับถ้าเราไม่ใส่อับนะ ก็ได้นะ แต่ใส่โหลว่ามันจะดีกว่านะเพราะมันกันความชื้นกันอะไรมันได้พวกนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาไปให้ ไก่นะไก่เลี้ยงนะครับ นะให้เช้าเย็นเช้าเย็นนะฮะ มันก็จะทำให้ ไก่ของเรา และก็ได้วิตามินจากการผสมข้าว นะครับได้สารอาหารที่ดี นะครับ การผสมข้าวเนี่ย นะครับ มันก็จะได้สารอาหารที่เยอะกว่าที่ข้าวเปลือกธรรมดาของเรานะครับอย่างข้าวเปลือกธรรมดาของเราอ่ะนะครับมันก็เป็นปกติอยู่แล้วนะฮะที่เราจะเอาไปซาว นะครับซาวแล้วตากแดด นะครับ ถ้าไก่เยอะมากๆเนี่ยนะครับ ผมก็คิดว่าเพื่อนๆคงไม่ได้ซาวซื้อมาก็ให้เลยนะครับ นะแล้วมันก็จะทำให้ มันระคายคอนะครับระคายคอระคาย เคืองได้นะครับเพราะข้าว ทางที่ดีนะครับล้างแล้วเอาไปตากแดด จะดีมากนะครับ นะ แล้วการผสมข้าวเนี่ยนะครับเราก็ไม่ต้องไปให้ ตัวอื่นๆนะข้าวเนี่ยข้าวที่เราผสมเนี่ยเราก็จะให้เฉพาะที่เราเลี้ยง นะฮะ เพราะ มันก็ต้องใช้ งบประมาณนะใช้งบประมาณ เวลาเราทำครั้งหนึ่งเนี่ย นะครับมันก็จะได้ไม่เยอะ นะ พอทำเยอะเนี่ย นะครับมัน ก็ดีนะถ้าทำเยอะมันก็ดีอยู่ นะครับแต่ตอนเนี้ย การงบประมาณนะมันก็เยอะขึ้นไปอีกนะครับ ก็เอามาบอกเพื่อนๆกันนะครับมันก็จะทำให้ไก่ของเราเนี่ย นะครับมี สุขภาพที่ดีและ ได้รับสารอาหารจากข้าวจากไข่นะรับโปรตีน ทำให้สุขภาพไก่เนี่ย แข็งแรงนะครับ ก็เอามาบอกเพื่อนๆกันนะครับการผสม ข้าวเปลือก นะครับก็จะมีตะไคร้ แล้วก็ ไข่แล้วก็ น้ำผึ้งนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับมีอยู่3ตัว นะครับ ก่อนที่เราจะเอามาผสมกันเนี่ยต้องล้างข้าวให้ดีนะล้างข้าวแล้วก็เอา ข้าวที่มันฝ่อเอาออกให้หมดนะครับ นะการล้างนะ <coughs> การล้างข้าว นะครับการล้างข้าวเราก็ต้องเอาตะไคร้นะครับเอาตะไคร้ มาล้างนะครับมาคน นะครับมันก็จะ ทำให้ข้าวสะอาด นะครับและทำให้ข้าวมีกลิ่นหอมด้วยนะครับนะ นะครับก็เอามาบอกเพื่อนๆกันนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้ก่อน นะครับคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปสาระน่ารู้เอามาฝากเพื่อนๆเอามาฝากน้องๆอีกเช่นเคยนะครับนะคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ